สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน มีน้องๆหนูๆมาถามป้าสุเสมอว่าบอนสีทรุดโทรมจะทำยังไงให้สดใส เหมือนต้นนี้ค่ะองค์หญิงทอฝันของป้าสุทรุดโทรมมากหลังจากที่ป้าสุผ่าเขา ทำให้จอมที่เหลือเนี่ยทรุดโทรมเนี่ยค่ะ แล้วป้าสุก็เอาไว้ในตู้อบครั้งเดียวอะไรสารพัดแล้ว ก็ยังดูไม่สดใสยังดูทรุดโทรม ป้าสุก็เลยต้องเอาออกมาจากข้างนอก เนื่องจากเวลาที่เราผ่าหัวเขาแล้วเนี่ยเขาจะเหลือเนื้อติดลำต้นแค่นิดเดียว การที่จะเลี้ยง ใบให้สวยเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือนี่ป้าสุก็เอาใบไว้ก็ให้ดูก่อนที่จริงแล้วควรตัดทิ้งค่ะ แต่ว่าป้าสุต้องเอาไว้เพื่อถ่ายคลิปก่อนว่าหนูๆน้องๆจะได้เห็นว่า เออเนาะเนี่ยตัวเป็นต้นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อ เขามีเนาะหลอดแตกมาใหม่สองใบอย่างเงี้ยค่ะ เราควรจะตัดใบเก่าทิ้ง นะคะ ให้เหลือใบใหม่หลอดใหม่เพื่อให้เขาเจริญเติบโตให้เต็มที่เพราะว่าเนื้อที่ติดอยู่กับเอ่อ จอมเนี่ยเหลือนิดเดียวเองใช่ไหมคะ รากก็ไม่มี เขาจะเลี้ยง ก้านยาวๆอย่างนั้นได้ยังไงให้สวยก็ยากนะคะ เราก็ต้องรอใบใหม่ให้สวยๆอยู่แล้ว การผ่า บอนสีเนี่ยค่ะ จอมที่เหลือจะทรุดโทรมเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติ ซึ่งบางคนก็จะทำใจไม่ได้เนาะเนี่ยค่ะ ป้าสุก็เหลือไว้ให้เห็นต่างหน้าหน่อย เพื่อให้รู้ว่าอ่าเนี่ยต้นนี้ที่เคยทรุดโทรม ซึ่งบางท่านก็จะบอกว่าโทรมจน เลี้ยงไม่รอดจนเลิกเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเป็นมีปัญหาเชื้อราเราก็ตัดทิ้ง เหลือแต่หัวขุดขึ้นมาล้างรากผึ่งไว้ แล้วก็ลงปลูกใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เวลาเขาทรุดโทรมจัดๆอย่างเงี้ย ก็อย่าคิดอะไรมาก แต่ว่าบางทีบางต้นเนี่ย แค่ตัดใบออก ตัดใบทิ้ง เหลือถึงโคนต้นนะคะ เขาก็จะเกิดใหม่สวยๆได้ เหมือนอย่างต้นนี้ เมื่อแรกเริ่มก็คือเนี่ยค่ะ เขาเพราะว่าป้าสุเหลือแต่จอมเขาไว้เอาหัวเขาไปผ่า เพาะขยายพันธุ์ แล้วเวลาเราเลี้ยงบอนสีเราต้องดูโคนต้นนะคะว่ามีตัวเล็กๆสีแดงๆนั่นคือไรแดงนะคะ ถ้ามีอะค่ะ ก็คอยดูด้วยว่าก็จะมีทากตัวเล็กๆที่จะคอยกัด แล้วก็ไรแดงที่จะอยู่โคนต้นนะคะ ส่วนมากเราก็จะเห็นเขาอยู่ตรงโคนเนี่ย บางคนจะถามป้าสุว่าไรแดงดูได้ตรงไหน ดูแค่ที่โคนต้นนะคะ ดูที่ก้านเลยว่ามีไหม แล้วเชื้อราก็จะอยู่ตามใบนะคะ ใบใหญ่ๆจะเป็นเชื้อรา มีก็ตัดทิ้งเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไม่คิดว่าจะใช้สารเคมีนะคะ ก็ตัดทิ้ง ตัดแล้วยังขึ้นมาไม่สวยเหรอ ก็ขุดหัวขึ้นมา ล้างรากตัด กิ่งตัดก้านเหลือแต่หัวผึ่ง ลมไว้สักเดือนนึงค่อยมาปลูกใหม่ เขาก็สวยเองแตก กิ่งก้านสาขาแตก เอ่อ ยอด เต็มไปหมดได้ค่ะ ต้นนี้ป้าสุไม่ได้ตัดทิ้งเยอะตัดออกไปแค่ใบเดียวเพื่อเอาไว้ดู แล้วป้าสุก็เลี้ยงแบบนี้ค่ะ เอาไว้โคนต้นไม้แบบนี้ แล้วกลางแจ้งแดดร้อยฝนร้อยเลยค่ะ เอาไว้หลบหลบกับพี่ๆเขาหน่อยนึง เพื่อบังแดดหน่อย เพราะเขายังเล็กเกิน เดี๋ยวโตอีกหน่อยป้าสุจะให้เขาแดดร้อยฝนร้อย ส่วนต้นเนี้ย ไอ้ความที่อยู่ได้แดดร้อยฝนร้อยก็เลยกัดซะจนบาง ป้าสุยังไม่กล้าขายหรอกค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้แบ่งครึ่งนะคะ ไกรทองประเสริฐเนี่ย ก็เลยไม่กล้าจะส่งขาย กลัวแบบว่าไปแล้วแผงเปลี่ยน บางคนก็ต้องการที่เขาฮับฮาฟใช่ไหมคะ แต่เขาไม่ฮาฟเลยต้นนี้